จำเอาไว้ต้องฟอกอากาศหน้าหนาวต้องเปิดฮีเตอร์หน้าร้อนต้องเปิดแอร์ห้ามอาบน้ำเกิน10นาทีเช็ดตัวเช็ดผมทาครีมเปลี่ยนเสื้อผ้าห้ามเกิน7นาทีเข้าใจไหม
ที่รักเธอจะบอกฉันทำไมเหรอ
ฉันเคยบอกแล้วไงฉันไม่ให้สิติกับแม่คุณอาบน้ำไม่ถงๆแน่ดังนั้นถ้าไม่ใช่ฉันก็ต้องเป็นคุณ
แต่ว่าเรื่องแบบนี้ฉันน่ะ
ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชินเองเริ่มตั้งแต่คืนนี้กันเลยนะ
ว่าไง ให้พ่ออาบน้ำให้ไหม
ให้ค่ะ
คุณแม่อยากไปทำงานข้างนอกแต่ให้พ่อมาอาบน้ำลูกบ้าหรือเปล่าพ่อเป็นผู้ชายนะพ่อมีหน้าที่หาเงินให้มาอาบน้ำให้เหรอ พ่อจะไม่อาบน้ำให้ลูก พ่อจะไม่ถอดเสื้อให้ลูกรอให้แม่ทนไม่ได้เองแล้วเข้ามาอาบน้ำให้ลูกเอง ทำไมถึงถอดเสื้อเองได้เนี่ยทำไมถึงเปิดก๊อกเองได้ทำไมถึงอาบน้ำให้พ่อ โอ้ยฉันยอมแพ้
โอ้ แล้วลูกอะ
สติแต่งตัวให้เขาอยู่นะ
อะไรกันยอมแพ้เร็วขนาดนี้เลยเหรอ ฮะนี่คุณแกล้งหรือเปล่าเนี่ย
เปล่านะถงลูกของเรานะเปิดน้ำร้อนก็เป็นเปิดน้ำเย็นก็ได้ด้วยแถมยังแย่งฝักบัวไปด้วยแล้วก็กระโดดไปมาหลบนู่นหลบนี่ตอนจับได้ก็ถูสบู่ไม่ได้พอถูปุ๊บก็จับลูกไม่ได้อีกมันทำสงครามเลยที่รัก
ฉันทำสงครามทุกวันเลยทำไมฉันทำได้คุณทำไม่ได้ล่ะ แค่นอนเป็นเพื่อนกับอาบน้ำเองเป็นเวลาที่ใกล้ชิดกับลูกที่สุดไม่ควรให้คนที่ไม่ใช่พ่อแม่ทำรู้ไหม